Yeah. Cook.
Yes. Very nice.
Okay, then let's sit down. Do you want to put a plate and the vegetables and I'll take it down to Katrina. The cow.
Yes.
Come on then.
สวัสดีค่ะ กลับมาถึงบ้านที่พ่อใหญ่ฝรั่งอยู่ที่บริสเบนครั้งนี้ คุณสามีทำอะไรให้ทานนะคะ เราจะมาดูกัน About you?
Mine's across there.
Okay, thank you. Our lunch.
Yeah.
Thank a lot. My flight is arrived here is what time today?
Twenty past nine in the morning.
Oh, twenty past nine in the morning.
Mm-hmm.
ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด เราเดินทางมาถึงสนามบินบริสเบนเวลา เก้าโมงยี่สิบนาที กว่าจะผ่านด่านตมออกมาได้ก็ต้องใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการตรวจ อันเนื่องจากว่าเรานำเอากระติบข้าวที่สานด้วยไม้ไผ่มาด้วย เราก็เลยต้อง declare เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่ทำจากไม้ เรามองดูเวลาแล้วเราเดินออกมาจากสนามบินมาหาพ่อใหญ่ฝรั่งที่รถนี่เวลา สิบสอง นาฬิกาตรงใช้เวลาการตรวจที่อยู่ตรงตมนะ สองชั่วโมง สามชั่วโมงด้วยซ้ำ Gentleman diving. <laughs> Thank you a lot. พูดถึงตอนที่เจ้าหน้าที่เขาทำการตรวจกระติบข้าวของเรา เจ้าหน้าที่ตมเขานำกระดาษสีขาวแผ่นใหญ่ปูลงไปที่โต๊ะ แล้วนำกระติบข้าวของเราทั้งสามใบเคาะลงไปบนกระดาษแผ่นนั้น มันก็เลยมีเศษผงเศษของไม้ไผ่นี่หลุดออกมา แต่ก็มีจำนวนไม่มาก มีเล็กๆน้อยๆที่หลุดออกมา เขาก็นำเศษผงนั้นที่อยู่บนแผ่นกระดาษนั้นแหละ เขาก็ห่อๆแล้วก็นำใส่ใน ในขวดเล็กๆ อีกขวดหนึ่ง แล้วเขาก็บอกเราว่า เขาจะนำเศษเหล่านี้นี่ ไปตรวจที่ห้องโน้น เขาก็เดินเข้าไปในห้อง อีกห้องมุมฟากโน้น เราก็มองมองตามอ่ะ ก็เห็นเขาเดินเข้าไป เขาใช้เวลาตรวจนานสองนานกว่าจะเดินออกมาหาเรา แล้วทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตามออกมาด้วย พวกเขาก็คุยกัน พวกเขาก็นำกล่องข้าวหรือว่ากระติบข้าวของเรามาเคาะอีกครั้ง เป็นครั้งที่สอง แล้วก็นำไปที่ห้องโน้นอีกเหมือนเดิม ครั้งนี้ก็นานสองนานใช้เวลานานมาก แล้วพวกเขาก็เดินกลับมา มีไม่ใช่พวกเขาหรอก มีเจ้าหน้าที่คนคนเดิมมาแหละ เดินออกมาคนเดียว แล้วก็มาบอกเราว่าเสียใจนะ อันนี้ของคุณนี่ กล่องข้าวของคุณนี่ เราตรวจดูแล้วนี่ เห็นว่ามันมี bug bug หรือว่าแมลงเล็กๆอยู่ เราเห็นว่ามันไม่สมควรที่จะนำเข้าประเทศของเรา แต่เราก็จะถามคุณแหละว่า คุณจะนำเข้า คุณจะเอากระติบข้าวของคุณกลับไปด้วย หรือว่าคุณจะให้พวกเราทำยังไง ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดโอกาสให้เราด้วย เราก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ไปว่าในเมื่อมันเจอ bug เจอแมลงเล็กๆ มันมีอยู่ตัวสองตัวนะคะ มันมันไม่ได้มีมาก พวกคุณก็ทำลายมันทิ้งแล้วกัน เราก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้ เสร็จแล้ว พอเสร็จขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกเส้นทาง exit ให้เราเดินออกมานะคะ คือมันก็มีป้ายคำว่า exit อยู่แล้วแหละ แปลว่าทางออกอย่างนี้ เราก็เดินตามป้ายออกมา ก็มาเจอกับพ่อใหญ่ฝรั่งในเวลาเที่ยงตรงพอดีนะคะ ทั้งๆที่เครื่องมันก็มาถึงเก้าโมงยี่สิบเนาะ แต่ว่ามันก็ตามขั้นตอนนะคะ ผู้คนที่อยู่ตรงตมน่ะก็เยอะมากๆ มันก็เลยใช้เวลานาน แต่ถ้าพวกไหนไม่ได้declare สิ่งของนี่เขาก็ใช้เวลาไม่นาน คือผ่านตมออกมาได้เลย ต่อไปเราจะไม่นำสิ่งของที่ที่มันมันต้อง declare มาด้วยแล้ว เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้ แต่ก็ต้องใช้เวลานานอยู่นะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งบอกเราว่า ถ้าเราไม่ได้citizen นี่เขาจะไม่ให้เราออกนอกประเทศอีกแล้ว เราก็ต้องตามพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ก็คือจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้พลเมืองหรือว่า citizen ของ Australia
Are you turtle? Yes, yes, turtle.
และก็เป็นโอกาสอันดีค่ำคืนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ตั้งใจทำอาหารให้เรากินนะคะ เป็นทอดปลาแซลมอน แล้วก็พวกมีพวกเมล็ดของธัญพืชอะไรต่างๆ อย่างนี้แกก็ตั้งใจมาก Another one, the red one, back plastic bag.
It's really hot here, Bob. I know you don't feel it. <laughs> I'm going down to bed, all right? <laughs> Yeah.
So
<laughs>
yeah,
<laughs>
I think feathers
<laughs>
Not Should I have it uh,
Yeah, she's in Montreal.
Yes. Yes.
Mm.
So dinner tonight. However, it's raining. So happy that Karen is uh, meet myself. Miss Pam, yeah, very happy.
Yeah.
<laughs> You very kind to me, nice to me, and Bobby also. <laughs>
So did you go to McDonald's waiting?
Yeah.
That's a long way, two hours.
I sort of went there, spent ten minutes, then went back for twenty minutes up at McDonald's. Um,
Yeah, yeah.
Need place also. Mm.
What'd you have at McDonald's?
A quick burger.
What, a Big Mac or?
Big Mac, yeah.
And very long queue there.
Sounded like it was right there, didn't it?
Yeah.
With the flash and bang at the same time. Wow.
Yeah.
Mm.
Telephone off.
No, no, I'm looking at the lightning. That's all.
Mm.
No, I wasn't that close. That's where we are, and that's where the lightning was.
Yeah.
So it's a fair bit distance. Felt like it was just there though.
Mm.
Coming down Gympie Road, there was this one big cloud, and it was just lightning, like bang, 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 bang.
Mm. Yeah.
Wow.
You have very good cook.
Okay, they can take you photograph.
Yes. กลับมาถึงแล้วนะคะ คนที่จะทำอาหารให้กินก็เป็นพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ หรือว่าสามีฝรั่งของเรา เรามาถึงก็วันที่ ยี่สิบหก มิถุนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมค่ะ Thank you for watching and subscribing. See you later. Goodbye. Bye bye. อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ